ลื่นด้วยเพราะฉะนั้นขับรถขับราต้องระวังกันนิดนึงนะนี่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับมีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมานะเห็นคันหน้ากำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วแหละก็เห็นแล้วก็พยายามจะกำเบรกนะครับแต่มันเบรกแล้วเบรกไม่อยู่ รถถลายไปพุ่งชนเจ็บทั้งคู่เลยครับ ก็พยายามเบรกนะ แต่เบรกไม่อยู่ครับสังเกตดูดีๆเห็นไหมเออ ปรากฏว่านี่เขากำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านครับคันหลังตามมาโอ้ยดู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 เบรกแล้วถนนลื่นไงมันถลายมา ชนรถล้มทั้งคู่เลยครับ กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับหญิงสาวคนหนึ่งเปิดไฟเลี้ยวชะลอจะเข้าโครงการบ้านเอื้ออาทรเก้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันหลังที่ขี่ตามหลังมาเนี่ย ก็พยายามจะเบรกครับแต่เบรกไม่อยู่จริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับประมาณหกโมงเย็นได้หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็เข้าตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ ตัวน้องที่ขี่อยู่คันหน้าครับชื่อว่ากนกพร อินเพชรอายุสามสิบสองปีก็บาดเจ็บเป็นแผลถลอกแล้วก็มีการเจ็บปวดตามเนื้อตามตัว ส่วนคันหลังที่ขี่ไปชนเขาครับชื่อว่านันทเดชหอมกลิ่น ก็มีแผลถลอกตามตัวเหมือนกันเจ้าที่กู้ภัยก็รีบพาส่งโรงพยาบาล ไปดูสภาพรถของทั้งคู่หน่อยละกัน เลยครับ รถคันที่ไปชนก็คาดว่าน่าจะเป็นยามาฮ่าฟีโน่สีน้ำเงินขาวนะครับหน้ารถพังยับเยินเลย ส่วนคันที่ขี่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น Honda Zoomer X สีเขียวดำอ่าก็ มีร่องรอยความเสียหายเล็กน้อยนะครับล้มคว่ำอยู่ ตำรวจก็ให้ทั้งคู่ ไปทำแผลอะไรให้เรียบร้อยก่อนและเดี๋ยวค่อยกลับมาให้การกันที่โรงพักกันนะ